เออมื้อนั้นได้หกตัวงวดนั้นน่ะ ได้หก
อ้าว
เนี่ยมาหาเอ่อหวนว่าหาซื้อผวนโอ้ยมันบ่แม่นเอาแต่มันมันออกมาทั้งหกตัวเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ตรงตรงเลย
ตรงเลยเนาะ
ป๊าด คือบ่ไปหาซื้อ คือ ค่ะ
จ้าจ้า
<laughs> มื้อนั้นคุณแม่โทรมาหนูอั่นเมื่อยนอนพอดีมื้อนั้น
อืมเฉพาะเป็น
เลยว่า สิมาสอว่าอิหยังรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งซั้นเดะ
เอา
หม้องใดเขาได้รางวัลที่หนึ่งแหมที่ว่าแม่ว่านั่นน่ะ
มองกินงวดนี่ล่ะ
โอ้ ภูมิที่ว่าเจ็ดงวดนี่หม้องแม่ย่ากุสุมาบ่ล่ะแม่
เออ สองอย่างนี้พอกัน มีมีเก้าอี้บ่นะเก้าอี้บ่
ภูมิย่ากุสุมาบ่จ้า
บ่แม่นยาอันนี้เด้มองเก็ดงวดที่มันว่าไป มันไปผู้เดียวนี่แหม
อืม ไปผู้เดียวอีกหม้องหนึ่งบ่
เอามองเก็ดงวดน่ะแหมที่มันว่าเก็ดงวดน่ะแหม
เป็นปู่ตาบ่จ้า
มันเป็นผีหน้าเพิ่นน่ะล่ะ
โอ้ ผีนาอยู่นาเพิ่นเลยบ่ค่ะ
เออ
ป๊าดเจ็ดงวดเลยบ่
เอาคิดงวดที่เว้าให้เจ้าฟังตะกี้แหม
โอ้ นี่บ่ที่เขาได้รางวัลที่หนึ่งน่ะ เสียดายแท้
เอาก็จังว่าอั่นผัวมันสิเป็นจังไดบุก็บ่ฮู้คือกันเบิกทรัพย์แต่ว่า
เออ
บัดนี้อั่นมันได้เห็นว่าโมเดิร์นบ่เด้ตะกี้ตะกี้เขาบ่ทันได้มา
อืม
แม่ก็บ่อันนั้นถนัดปานใดมันก็ไปเอาที่ว่าได้เก็บงวดมันได้สร้างฮอดเถียงนามันได้ถูกเทื่อละเก้าหมื่น เจ็ดหมื่นบ่ได้แต่สมัยตะกี้
อืม งวดนี้เพิ่นเอาไปแล้วแม่
เอาเพิ่นบ่ได้ไปเอาบัดนี้ไปงวดที่แปด
อืม
ไปงวดที่แปดบัดนี้คนไปหลาย
จ้ะ
คนไปหลายบัดนี้ผู้อันผู้อยู่หน้าเราบ่มัก
โอ้ เลาบ่มักคนหลาย
บ่มักคนหลายบัดงวดที่แปดบัดนี้ ผู้ใดก็ว่า เจ้าแม่มาแล้ว เจ้าแม่มาแล้ว
<laughs>
แม่นบ่นี่
เออ
เห็นมันไปบัดนี้ไปจะว่ารถซาเล้งจะว่ารถปิกอัพไปจอดใส่ได้มันก็ได้สักเจ็ดงวดเนาะ
เออ ได้หลายโพดเนาะ เขาก็ไปตั่ว
เขาก็ไปบอกกับว่าฟังบัดนี้พอดีไปบัดนี้ เอาขวดน้ำแดงเอาเราขึ้นตั้งล่มพวดล่มพวดขึ้น เอาหาเพิ่นน่ะนะ
อืม
บอกมากก็บ่ถึงแล้วว่านั่น
อืม คือเพิ่นบ่มักล่ะ
เออเพิ่นเลยออกปากว่า กูบ่มักคนหลายว่าจั่งซี้
โอ้ เพิ่นเข้าสิงเลยบ่
เออเพิ่นมาเข้านั่นเลยกูบ่มักคนหลายมาเข้าฝันมันน่ะ
อืม ขนลุกเนาะ
มื้อวานมันก็ถามอยู่เด้อคนสิมามื้อใดล่ะเสี่ยวว่าซั่นมันเอิ้นแม่เสี่ยวดีดีตั่ว
เออ
มานี่อั่นเอากระจักเรา <coughs> แล้วก็ว่าอั่น <coughs> วันที่อั่นใดกูก็บ่รู้จักได้ยินแต่ว่าเราสิไปชัยภูมิว่าสิไปชัยภูมิก่อนวางที่เอาเพิ่นคือไปพู้นเพิ่นเพิ่นคือบ่มาปีเลยให้เพิ่นมายามเว้นเด้อว่าจั่งซี้
อืม อั่น เลาฝันบ่งวดนี้
วันนี้มันบ่ฝันมันไปเอาอันที่ว่าเว้าว่าไปเอาได้แปดหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะมันว่าไปถือเรือว่าบ่ถือบ่เอาสองสองมันบ่ได้ซื้อที่ว่านั่นล่ะอืม
อืม แปดหนึ่งเจ็ดบ่
โอ้นี่
ฮะ ตัวใดก่อเลาได้
แปดหนึ่งเจ็ด
โอ้ มันบ่ออกลาว มันอาจสิมาไทยก็ได้
เออมันได้แปดหนึ่งเจ็ดนั่นล่ะโอ้
ค่ะ
บัดมันเลยว่าอั่นมันสิออกไทยหรือเจียวว่าซั่น
อืม
เออมันว่า
สิออกไทยบ่ แต่ว่าคันตำลาวนี่ขอแต่ใดบ่พลาด
ตำลาวนี่ลางที่อ่าลางเที่ยมันก็ได้ลางเที่ยมันก็บ่ได้มันก็งวดสิบหกคือหกสิบเอ็ดมันก็ได้เด้ล่ะกับสิบห้ากับเก้าหนึ่งนั่นน่ะมันก็โทรบอกแม่ประจำนั่นล่ะ
อืม จ้ะ
บัดนี้มื้อสองสองมันมื้อนั้นมันบ่ได้โทรมาอีหลี
อืม
มันว่าเอาเจียวว่าซั่นมื้อคืนกูบ่ได้โทรหามึงมันออกสองสองงามงามว่าซั่น
<laughs>
หมู่หมู่นี่ก็เลยเว้ากันจั่งซั้นเนาะหมู่
จ้ะ
เว้าหมู่เดียวกันทีนี้ยามมันออกมันก็บ่ยามมันถือมันก็บ่บอกกูละแต่ว่าจะเว้ากันน่ะ
อืม อืม
กูก็ย้านมันบ่แม่นว่าซั่นบัดมันได้หนึ่งเจ็ดคือมันบ่ถือแม่ว่าซั่นมื้อนั้นมันว่า
จ้ะ
อืมอันนี้เอ่ออ่ามึงไปบอกเราเด้ออันให้เรามาเอาวังนี้ล่ะกูสิพาไปเอาดอกอยู่หน้ากูบ่กูบ่ไปอันสองสองก็ได้อยู่หน้ามันนั่นล่ะมันว่าไปไปเอายามเว้นผู้เดียว
อือ ๆ ที่ว่าผีดึงแอวลงน่ะบ่จ้า
บ่แม่นผีดึงแอวอั่นคือผีเฮ็ดขาลาก
โอ้ ผีเฮ็ดขาลาก
สมมุติสมมุติมันไปหว่านปุ๋ยแม่นบ่
เออ
หว่านปุ๋ยเขาเฮาตักปุ๋ยออกจากถุงแล้วเฮาย้านมันล้มจั่งซี้แหม
อือ ๆ
ก็เลยเอาถุงปุ๋ยไปอิงกกอกไง บาดนี้ก็มาเฮ็ดปวดแขนปวดขาตัวตัวเดียวน้ำแดงไปให้เราตัวเนาะ
อืม มาซูนมาซูนมา
มาพูดเรา บาดนี้คันเฮาสิไปปล่อยไปหยังบ่ได้
อืม ไปให้ไปว่านี่บ่ได้
เออมื้อนั้นไปเฮ็ดท่อน้ำประปาอยู่หน้าบ่ซับแตกกันแม่นเฮาโอ้ย นี่มันบ่มึนตาเนาะกูนี่ก็ได้ไปซับท่อแตกจังซี่ก็บ่ได้มันว่า
เพิ่นมักเว้าม่วน
มันว่าเว้าม่วนผัวมันเพิ่นเว้า
อืม
นี่ว่าไปยู่รถซาเล้งลงสาสองเที่ยพุ่นล่ะ
โอ้ ขนลุก
ไปอยู่ลงแล้วบัดนี้มันก็ติดเด้คันแม่นผู้อยู่ติดบ่ล่ะ
อืม
พออยู่ลงสาแล้วขึ้นแล้วบัดนี้ก็ขี่ ขี่รถกลับบ้านหมาดับใหญ่ไล่ บักใหญ่มันเราก็แล่นดิ้นตายผู้ผัวเราบัดนี้ผัว คนเนี่ยผัวใหม่มันน่ะบัดนี้
อืม
ว่าสิดึงมีด ฟันหมาซั่นมีดปาดแขนได้ยิบเจ็ดแปดเข็มพุ่นเนาะ
โอ้ เป็นตาย้านแท้
เอามันว่า เอามือนั่นมาซับแม่มันเว้าเล่นในมือเพราะว่ามื้อนั้นแม่ปวดเอว
เออ เจ้าเป็นจั่งใดมื้อนั้นโทรมาบอกแล้วปวดแอวเลยติ
ว้าย แอวที่ขาดเลยเนาะ
อ๋อ เพิ่นไปต้องติแม่
เออ บ้านนี้ ยา อันลูกก็ว่าเล่นซื่อๆเด้อล่ะลูกก็บ่ให้เพิ่นไปดอก ลูกก็ทุกข์ยากอยากได้มาใช้หนี้ใช้สินพอดีก็เลยมาบอกเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์ก็เลยว่าอีหยังขึ้นเนี่ยเว้าอีหยังก็
อืม เออได้บอกย่าให้เซาบ่หั้นนี่
เช้า
เออ คักอยู่เดะ
ใครบัดนี้ เออนั่นล่ะเจ้าเว้าขึ้นแล้วก็เลยใคร
อือ ๆ
โอ้ตีห้อยนี่เนี่ยแอวแม่ไปก็สิบ่ได้แม่
อืม แข็งแท้
บ้านนี้เหมือน มึงไปเว้าเล่ากูเด้อกูเว้ากับเบิกทรัพย์เท่านั้นแอวกูสิขาดวันนี้ม่วนหัวเนี่ยบัดเนี่ยเออเออ
อืม
กูสิไปดอกเที่ยวมื้อนี้ล่ะกูสิไปเว้าแล้วดอกกูไปเว้าแล้วล่ะว่าซั่น จะไปนั่นมันมันยังพิการว่าซั่น
อืม
มันก็เว้าซื่อๆน่ะบ่ให้เพิ่นมาดอกว่าซั่นมันว่า
เออ ๆ ๆ เพิ่นย้านเราไปหลาย เพิ่นบ่มักคนหลาย
เอออ่อนมองนี่อันบ่มากหลายบ่หลายก็บ่ว่าคือหม้องหันดอกอันแต่ว่าเพิ่นบ่อยากให้ไปต้องเลยนี่ แต่แต่ขนาดมื้อนั้นออกอยู่บักคงลอกกกองแปดเก้าเก้าแปดที่งวดออกเป้าเก้าแปดว่าหั่น
เออ โอ้ ถูกเสย
เอาก็ถือตัวนั้นไป ก็มันก็บากันแม่ก็ยังบอกฟังอยู่นี่บอกบอกทรัพย์อยู่นี่ว่าอันเราไปบาหัวหมู
อืม
อันที่เจ้าได้มาจากแค่พุ่มแปดแปดเก้ามันไปถือกับหัวบักพุงอยู่ของมันเด้น่ะ
จ้ะ
คันเขาบ่จ่ายเครื่องเดียวมันได้หน่อยหรือมันส่งมาให้แม่ใส่สองพันก็ยังบอกให้ฟังอยู่เนาะ
อืม
มื้อนั้น บัดนี้เลยไปเลี้ยงหัวหมูมื้อวันพุธว่าหั่นน่ะ
รับแม่ย่าเนาะ รับผีแม่ย่า
เออ
แม่น
บัดนี้ บัดนี้เราซื้อว่าไม่เราได้เสี่ยวว่าซั่นเราซื้อบ่ซื้อนี่เลยย่าปทุมมาวางจ้ะ
จ้ะ โอ้
ย่าปทุมมาแล้ววันนี้ผู้ปู่นี่แม่งจังลืมซื้อปู่
ค่ะ
อืมแม่ปู่พุ่มปู่
เพิ่นชื่อปู่หยัง
โอ้ยพอพันนี่ล่ะมันก็บอกอยู่มันนั่นก็ลืมเนี่ยแม่ก็ได้ มือมันเอาสองสองก็ตัดผมจอน
อืม
นางงามงาม
อืม
ย่าน่ะใส่แว่นตายิ้มย่ำย่ำเขียนคือเขียนไว้นี่สองสองมือเรียกเล่าน่ะ
โอ้ อยากมักอยู่เดะล่ะเลขลาวก็ได้
มากไปยังมันบ่จะไปเถอะเบิกซ้ำมองนี่อย่าไปเถอะ
ติมันแข็งบ่
โอ้ยเสียงแห้ง
โอ้ มันแข็งแรง
เอาก็ยังว่า แม่ก็ยังว่ามึงไปล้วนนี่ยังกระโดดระวังเพิ่นมาเฮ็ดมึงเด้อ
เออ
ก็ยังว่าฉี่เป็นหากเข้าโรงพยาบาลนั่งหลาน้
โอ แต่ว่าเราไปดีเพิ่นก็สิบ่ต้องเราดอกข้อยว่า
มันสิไปต้องเจ้าของหน้ามัน
โอ้ติ สิไปซูนเจ้าของนาเพิ่นเลยบ่ให้คนไป
เออ เออเห็นบ่แม่ว่ามื้อนั้นก็ยังว่าปวดเอวขึ้นก็บอกยังว่าเนาะ
เออ แม่น โอ้ ข้อยงึดแรงหลายแม่โทรคืนมามื้อนั้น
กันนั่นแล้ว
ที่เขาถูกเจ็ดงวดนี่บ่แม่
ยัง บ่แม่นนี่มองเก็ตงวดตั้งหากมันนิ้ว
เอามาหลายหม้องแท้สิไปถูกบ่บัดนี้
บ่แม่นคันเบิกทรัพย์ไปหามันน่ะมันสิพาไปมองเก็ตงวด
โอ้ เขาสิพาไปเอง อันดอนนาเขาหั้นล่ะ
เออบัดนี้ผู้ผู้ผู้แล้วเอา
อืม
หน้าเราเนี่ยผัวเราตายแล้วเราก็มักเลขคือกันแต่ว่ายังแต่นี้
เอ้ามาสร้างว่าแท้บัดนี้
เนี่ยมองเก็ตงวดเนี่ยมันว่าเรามาแต่เช้าเราคงสิพาผู้ไป
เออ
บ่ให้ผู้ใดได้ยินบ่ให้ผู้ใดรู้จัก
เออ
บัดนี้ ไปเอาแล้วแล้วมองนี่เนาะ
อืม
ว่าไปเอายามมื้อแลงเสียมันก็บ่มันก็อยู่คนละบ้านแม่นบ่
จ้ะ
บัดนี้บ้านนั้นมันอยู่บ้านงิ้วบ้านนี้
อืม
ยามมื้อเช้าก็ไปเบิ่งเอ้ยตัวแดงแกไว้เขาหาบเอาเงินช่วงนั้นช่วงเจ็ดงวด
โอ้ โอ้ จั่งใดเกาะ
ยามมื้อเช้าเขาไปเบิ่งอยู่หม้องต้นไม้ต้นเก่านั่นน่ะ
เออ
แฮงตัวใหญ่ตัวงาม
จ้ะ
บ่เปลี่ยนแล้วก็บ่มีกลับ
อืม
บัดนี้แกมันอยู่คนละบ้าน
อืม
แกเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งยามมื้อเว้นแกเว้าฟังบัดนี้เขาไปเบิ่งเขาหาบเอาเงินว่าซั่นเขาได้เงินหน่อยหรือช่วงนั้นเนาะ
โอ้ เขาหาบเอาเงินได้ติแม่
เออหาบเอาเงินบัดนี้
ข้อยซักมาเงิดแท้
บัดนี้มันก็ได้ สร้างอันเถียงนาอีหยังโมเดิร์นโมเดิร์นมันว่าไปจังซี่ล่ะมันเว้าให้ฟังว่าเนี่ย วัดก็โทรมาอีกเด้โทรมาทุกมื้อ
จนได้ทางหน้า อันโตโตโตจั่งใดก่อค่ะ แดงแก่วายเลยบ่
ตัวเลขนี่เดียวตัวแดงแล้วยามมื้อเช้ามายังขึ้นเห็นครึ่งนึง
มันถูกบ่ล่ะหั่นนี่แดงแก่วาย
เอาเจ็ดงวดไหม
เจ็ดงวด
อันที่บอก
จนได้สร้างเรือน
เออเจ็ดงวด
โอ
งวดที่เจ็ด
้ย
คนไปหลายอย่าว่ารถซาเลี้ยงอย่าว่ารถจริง ไปวันนี้
เป็นตามันไปนำแท้หั่นนี่ โตแดงแก่วายบ่แม่
ปีกายเนี่ย เออปีกายนี่ว่าเรื่องปีกายนี่เนี่ย
โอ้ ปีกายนี่บ่โดนบ่โดน
บาทนี่พอดี งวดแปดงวดที่แปด
อืม
เอาเราเอาน้ำแดงเอาหยังขึ้นไป เอาไปตั้งมองอันเพิ่นอยู่น่ะโอ้ยว่าจะตั้งขึ้นล่มพวด
อืม
ตั้งขึ้นล่มพวด
อืม
เราเราสร้างคนหลาย
เราบ่มักคนหลายต้องไปผู้เดียว
อืมเรามา
จั่งว่าข้อยบ่หาเวลาว่างๆสิไปผู้เดียวนี่ล่ะ ย้านบ่แม่นย้านเพิ่นบ่มักคนหลาย
เบิกทรัพย์เจ้าเอิ้นหมู่ไปคือยังไปสู่หม่องเด้อ
โอ้บ่ได้แล้วคันสิว่าจั่งซั้นเพิ่นเพิ่นบ่มัก เออ
อืม
มันหลายเดะคันเอิ้นหมู่อะ
อีนี่มันบ่ตัวเป็นดอก
จ้าจ้าเอา
มันว่าบอกเรามาโลดหมองนี่ล่ะกูจะมาแต่เช้าไปเอายามเว้นก็ได้บ่หาแต่วันพระเจ้าว่าซั่น
อืม จ้าจ้าเดี๋ยว ต้องไปเอาน้อยๆคนต้องไปเอาส่วนตัวเอาเดี๋ยวสิเอามาเว้าสู่หมู่ฟังดอกเนาะ
เมีย แม่น
จ้าเอา
บัดนี้ อัน